บอกว่าคลิปเหตุการณ์นี้คือเป็นคลิปที่ตำรวจ ขอค่าดูแลด่าน
อ้าว
ขอค่ากาแฟด้วยนะ ขอจากใครขอจากประชาชนที่ขับรถผ่านด่านตรวจอะ
อ๋อแล้วไม่ซื้อดื่มเอง
ไม่ต้องขอค่ากาแฟแล้วก็มีค่าด่านค่าดูแลด่านนะคะทีนี้ชาวเน็ตโอ้โหเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้กันยับเลยนะคะถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีการช่วยกันแชร์ว่อนโลกโซเชียลเลยตอนนี้นะคะไปดูคลิปนี้กันหน่อยใครยังไม่เห็นค่ะ
ค่ะ
ไม่ ดูแลด่านไหม
อะไรครับ
ดูแลช่วยกาแฟด่านบ้างมีไหม
มีบางคนอะไรไหม
ไม่เคยเลยเหรอปกติเขาทำกัน
ไม่ผมเป็นนานๆได้มาทีครับ
นั่นแหละนานไม่นานไม่รู้แต่เขาทำกันประจำอย่างนั้น
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่ว่ากันหรอก
นะ
นะ เราจะมาอีกตอนไหน
โอ้นานครับ
ก็นั่นไงมันมีกี่ชิ้นเนี่ย
มี6 ชิ้นนะ7 ชิ้น
เป็นลักษณะยังไงเรา
เป็นพวกเก้าอี้พวกโต๊ะอะไรพวกนี้ครับ
ขอค่ากาแฟนะคะคนที่เขามาเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ไม่เคยมานะโอ้ยนานๆจะผ่านมาที
อา
แถมมีกาแฟขวดจะหยิบให้ด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เอานะคะระบุบอกว่าเพิ่งทราบว่ามีค่าดูแลด่านด้วยผู้ชายในคลิปบอกว่าเขาให้กันทุกคนอยากรู้ว่าเสียงนั้นที่บอกเขาให้กันทุกคนน่ะเป็นใคร หรือว่าประชาชนที่ขับรถผ่านถ้าหากพวกเขาทำผิดกฎหมายก็จะปรับตามกฎหมายดีกว่า
โอ้นานครับ
ส่วนค่าดูแลด่านและค่ากาแฟน่าจะมีงบส่วนกลางอยู่แล้วคงไม่ต้องรบกวนประชาชนก็ได้